สวัสดีค่ะ น้องชื่อแมงโก้นะคะ เป็นแมวจรเนาะที่เราเคยลงให้ก่อนหน้านี้ ตอนนี้เราได้รับน้องมาดูแลมาเลี้ยงแล้วนะคะ น้องอยู่ในกรงนะคะ มีความสุขมากเลย นี่มีกระบะทรายจำเป็นด้วยค่ะ น้องมีเรื่องราวนะ ดูดูปากม่วงๆไม่ใช่อะไรนะคะ เราใส่ยาให้ สงสาร น้องมีเรื่องราว น้องน่าจะเป็นแมวพันธุ์นะคะ โอ้ อันนี้ไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไรนะ คือเมื่อ2 ปีที่แล้วค่ะ น่าจะตัวนี้นะ ก็มาตรงหลังคาบ้านเราเหมือนพอดีว่าเราถ่ายรูปลง Facebook ไว้อะค่ะ แล้วมันก็แจ้งเตือน แล้วอยู่ดีน้องก็มาอีกที แต่น้องน่าจะโดนอะไรมาหรือเปล่าวะหูน้องอะค่ะ สังเกตดูหูน้องแหว่งนะ น่าสงสาร แต่ว่าตอนนี้แข็งแรงกว่าเดิมเยอะ เยอะมากค่ะ นี่ค่ะ จิตใจน้องก็ดีขึ้นนะ น้องก็ชอบให้กอด เราก็ดูแลน้อง ก็คิดว่าจะเลี้ยงน้องไป นี่น่าจะเป็นอยู่กับเราไปตลอดแล้วค่ะ เราไม่อยากให้น้องไปร่อนเร่ที่ไหนแล้ว สงสารมาก แต่ตอนนี้แข็งแรง จิตใจดีนะคะ เราก็ต้องให้อยู่ในนี้ต่อไปละ เลี้ยงอยู่ในกรงไป แล้วก็พาไปหาหมอดูแลกัน น่าจะอายุไม่เยอะแล้วค่ะน้องอะน่ารักด้วยนะ เราก็จับเช็ดหูตัดเล็บ ตัดอุ้งขนตรงอุ้งเท้าให้เรียบร้อย แมงโก้ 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 <laughs> กินข้าวเพิ่งอิ่มค่ะ ตอนนี้ก็บำรุงหน่อย ก็ให้กินเยอะ น้องก็กินข้าวได้เยอะนะคะ กินข้าวได้เยอะก็อารมณ์ดีนะ ดูสายหางนะ รู้สึกปลอดภัยมั้ง เนี่ยเราก็รัก เราก็ให้อาหารเป็นเดือนนะคะ กว่าน้องจะแบบว่า โอเค ให้เราจับให้เราอุ้ม เราก็เลยเอามาอยู่ในกรงก่อนนะ น้องเลี้ยงง่ายนะคะ ไม่ดื้อไม่แบบไม่โวยวายไม่อะไร มีแค่ตอนแรกค่ะ เกาแก๊กแก๊กแก๊กคงไม่ชิน เหมือนแบบอยากออกอะไรเงี้ย กรงก็ไม่ได้อึดอัดนะคะ นี่กลัวน้องจะร้อนใช่ไหม เราก็ราดน้ำให้น้องด้วยนะ รอบๆนะ น้องก็จะได้แบบว่าสุขภาพใจสุขภาพกายดีอื่นๆก็โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็จะดูแลน้องไปเรื่อยๆ ให้อ้วนๆกว่านี้อีกหน่อย ใช่ไหม ใช่ไหมลูก โอ้อารมณ์ดีอะครับ หืม อารมณ์ดีเหรอ ฮะ อารมณ์ดีอะครับ น้องร้อนไหม เอ๊ะ ยังไม่มีของเล่นก็อยู่ได้ด้วยนะคะ เขาก็จะนอนตรงนี้ นี่เป็นถาด ไม่อยากจะเชื่อว่า แมวไม่เคยอยู่ในกรงนะคะ เมื่อคืนนี้ก็ลุ้นอยู่ว่า น้องจะแบบอยู่ได้ไหม จะโวยวายไหม จะพังกรงไหมอะไรเงี้ย ก็โอเคอยู่ได้จนเช้า ส่วนกรงนี่เรา DIY อะนะคะ จริงๆแล้วเป็นเห็นล้อไหมคะ มันจะเป็นกรงแนวตั้งนะ แต่เราก็แนวตั้งมันก็ จะ ไม่ได้แบบมีพื้นที่อย่างงี้เนาะ เราก็เลยอ้าวจับนอนเลย แล้วก็มาเปิดตรงนี้ DIY นี่ DIY เอาอันนี้ล็อก <laughs> อารมณ์ดีนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ